สวัสดีค่ะ เรามาเช็คข้อความจากเขานะคะ คนคนนั้นอยากบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่ Key of the Love นะคะอ่ะมาฟังกันนะคะ อธิษฐานจิตไปด้วยก็ได้นะว่าเขาคนนี้อยากบอกอะไร ผ่านไพ่ค่ะ อาจารย์จะเป็นสื่อกลางอ่านไพ่ให้คุณนะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไง เขาอยากบอกอะไร ว้าวอ่ะ ต้องว้าวเลยโทษทีค่ะ ไพ่บอกว่า วิวาห์พาฝัน มีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานเนี่ยเขาอยากจะบอกเลยว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาจะมั่นหมายและเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่คู่ควรกับเขาแล้ว ใบถัดไปค่ะ ว้าวอีกนั่นแหละค่ะ แสดงว่าเขาจะอยู่กับคุณเนี่ยแปลหน้าไพ่เอารวมกัน ชั่วนิดนิรันดร์เลยค่ะนะเป็นคู่แท้คู่ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปเครื่องหมาย infinity ค่ะ พลังงานใบถัดไปนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีกอ่ะเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อความจากเขาที่เขาอยากจะบอกคุณแต่ยังไม่ได้บอกก็ได้ เขาอยากจะบอกอะไรอีก นะคะ คือไพ่อย่าบอกว่า มาแล้ว มาแล้วก็ไป คืออาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้บางครั้งในบางช่วง นะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะยังไปไปมามานะคะ ไปไปมามาก็คือมันยังไม่ได้แปลว่าขาดจากกันนะ บางช่วงของชีวิตอย่างสมมุติว่าคุณสมหวังมั่นหมายแต่งงานกันเขาอาจจะไปทำงานต่างจังหวัด ไปดูงานต่างประเทศแปลแบบนั้นก็ได้นะ ขอพลังงานใบถัดไปค่ะ แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่เคยลืมคุณ หัวใจอ่ะนะยังอยู่กับคุณเสมอ เขาพร้อมที่จะเยียวยาและดูแล อันนี้เครื่องหมายของหมอที่ตรวจสุขภาพของคนไข้ ถ้าแปลความรักเขาก็พร้อมที่จะดูแล support คุณนั่นแหละค่ะ ใบถัดไปค่ะไพ่บอกว่า บางครั้งเนี่ยเต่าเนี่ยมันหมายถึง ความเชื่องช้านะคะ ความล่าช้าหรือถ้าแปล สุขภาพอายุยืนนะคะถ้าแปลความรักเขาก็จะอยู่กับคุณแบบค่อยเป็นค่อยไปช้าๆเนิ่นนานแบบ จนกว่าจะชีวิตจะหาไม่ก็ได้ถ้าแปลอาจารย์แปลอย่างนั้นจริงๆเพราะเราจะต้องมารวมความหมาย infinity นะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าบางช่วงอาจจะมีปัญหาบ้างห่างกันบ้างนะคะแต่ขอให้รู้ว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะ อีกใบค่ะ พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันค่ะ เห็นต้นไม้ไหมคะ จากต้นเล็กๆก็เติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาความรักคุณก็เหมือนกัน เติบโตจนเป็นครอบครัวใหญ่มีลูกมีหลานนั่นนะแบบนั้นในอนาคตนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาจะ สร้างฝันและทำกิจกรรมนั้นร่วมกับคุณค่ะ พลังงานใบถ่าน ถัดไปค่ะไพ่บอกว่า ถ่านไฟเก่าถ่านไฟเก่ามันก็เหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะ มันก็ยังสามารถที่จะ เอาวัสดุนั้นมาทำให้มันเกิดแสงสว่างหรือเกิดความร้อน มันไม่มีวันเสื่อมคลายหรอกมันลุกได้ตลอด นะคะก็เหมือนไฟมันดับไปแล้วเราจุดใหม่ได้ไหมจุดใหม่ได้นะคะขอให้คนเรายังมีความรู้สึกที่มีต่อกันเพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึก ที่ดีกับคุณอยู่ตลอดต่อให้มันจะมีปัญหาอะไรเขาก็พร้อมที่จะ เยียวยาดูแลคุณไม่ทอดทิ้งคุณนะคะ โอเคขอเพิ่มอีกค่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก ไพ่บอกว่าเป็นครอบครัวเห็นไหมคะเขาพร้อมที่จะเป็นครอบครัวเป็นคนรักเป็นคู่รักกับคุณน่ะตลอดไปตลอดไปนะคะ Infinity เมื่อกี้ และอะไรอีกนะคะอาจารย์ขอเพิ่มอีก บางครั้งถึงแม้ว่าจะมีความวุ่นวายสับสน มีความที่แบบไม่เข้าใจกันบางช่วงแต่จะใช้ ธรรมะนะคะจะใช้จิตสมาธิก็ได้นะคะในการ ปรับสมดุลนะคะคือไม่ใช้อารมณ์ ความเย็นความมีสมาธิค่ะไพ่แบบนี้นั่นแหละที่จะ ใช้ร่วมกับคุณไม่ได้ใช้การ อารมณ์ที่เกี่ยวกันหรือทำอะไรที่ทำให้มันแตกแยกจะไม่เป็นนี่คือเขาจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณแบบมีความสุข แบบมีเหตุมีผลนะคะถ้าเทียบไพ่ใบนี้เป็นดวงดาวก็คือ ดาวพฤหัส นะคะอาจารย์มองคือดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวพระเกตนะพระเกตบางทีก็เหวี่ยงวีนอยู่เหมือนกันนะคะ ขออีกใบค่ะไพ่บอกว่าความเข้มแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเขามั่นอกมั่นใจ บอกเลยว่าหยุดอยู่ที่คุณเท่านั้น ขอไพ่สรุปนะคะ ขอไพ่สรุปแบบตัดเลยตัดไพ่เลยนะคะ ลุ้นกันค่ะไพ่บอกว่ายังไง นะคะเขาจะลุ่มหลงในตัวคุณนะคะแล้วก็ คุณจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าจะบอกว่าของร้อนในมือเหมือนที่ไพ่ขึ้น มันก็เหมือนกับว่าคุณน่ะมีพลังงานของความอบอุ่น ของสิ่งที่เขาจับต้องได้แล้วมันมีพลังงานมันไม่จืดชืดมันไม่เย็นชา การอยู่ด้วยกันเนี่ยความรักถ้ามันเฉื่อย มันจืดชืดมันไม่มี passion มันไม่มีความสุขแต่เขารู้แต่ว่า คุณทำให้เขารักเขาหลงและทำให้เขามีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา over ไหมคะไม่ over ค่ะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่ได้อย่างนั้นจริงๆนะคะการมีพลังงานธาตุไฟอ่ะมันก็จะส่งเสริมอันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนผีเสื้อ นะผีเสื้อคือธาตุลมวันนี้ ไฟกับลมถ้าเราแปลนะมันก็คือกระพือโหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันคือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันท่วมท้นอาจารย์แปลอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเขาจะมี passion กับคุณตลอดเวลา นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ น้อมรับไลค์แชร์ ขอให้ชีวิตคุณกับเขามีความสุขสมหวัง เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ